อาจารย์ปลุกก่อน ฟังนะจะเล่นของมัน ช่างมันช่างมันต้องโตอีกหน่อยนึงเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปโรงเรียนก่อน
แต่ไม่อยากอ่ะแม่เขามาน่ะอา ใจมาหาแม่ทางนี้มาเร็วๆๆมาน่ะอา
ต้องไปโรงเรียน อาจารย์ แล้วห้องนอนกี่โมงเลยลูก
เอาก็ดึงหัวเอาดึง หัวดึงปาก
ออกไปแค่เที่ยง เออ เหรอเออดีแล้วดีแล้ว เหรอแล้วหนูขยันในบ้านหรือเปล่า อันนั้นนั่นพี่พายกระซิบ
Tanda sign order, sign order
เหรอ
เยอะมากเลยนะ ใส่
อ๋อ
ข้อ
ใส่ เออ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 โอ้โห โอเคลูกแล้วโต้ทำงานบ้านปะเนี่ย
วันนี้เป็นส่วนหนึ่งภารกิจของอาทิตย์
ได้อะค่ะ คุยได้มันคิดถึงอาเนี่ย
ช่วง ที่
เหรอเออได้
โอเค
กี่โมงอยาก
มันคุยทั้งวันแหละอามันคุยของเขาทั้งวัน
คุณชื่อมาจากที่ไหนนะครับกรุงเทพครับผม วันนี้จะมาแสดงอะไรครับ
เราโทรศัพท์ยัง
จะมาร้องเพลงหนึ่งเพลง
คุยได้ ใช่ไหม
แล้วก็วาดรูปหนึ่งรูปเต้นไปด้วยวาดไปด้วย เป็นคนที่ผมรักมากที่สุด ในชีวิต ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ โอเคครับผม
วันเสาร์ทั้งวันเหมือนกัน
เหรอ พาไม่ได้ออกไปข้างนอกใช่ไหมลูก กี่โมง ออกไปไหนอ่ะ
ล้นเกล้า เผ่าไทย
อ๋อเหรอ
ศูนย์รวมใจ
เขาว่า
คนไทยทั้งชา
พระแม่คงคาจีบนะจ๊ะ
บ้าน
ติ
ซื้อบ้านแล้วเขาจะมาทำความสะอาดบ้าน
ขอ อภิวา ทเบื้องบาทองค์
เหรอ
ภูมิพล
จะขายเหรอ
ยามใดไพร่ฟ้า
มันบอกไอ้คนที่ว่ามันขายไปอ่ะแสดงว่ามันซื้อ
ชาวประชายากจน
ไว้
ทรงห่วงกังวล
ไปแล้วคัตเติ้ลเขาว่าไงอ่ะ
ดังหยาดฝน ที่ลงพื้นนา
เออเนี่ยเขาบอก
ที่ว่าป่าดง
เหรอ
เผยไพรพงทรงสู
ไม่
ดังดน
แล้วโครงการมันมาบอกหรือยังว่าจะ
ผิวกาย นี่ คือไม่มีเลย พา ร่วมสุขร่วมทุกข์
แต่ตอนนี้แล้วมีคนมาติดต่อเราหรือยัง
ทุกยุคสุข มา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่น
ช่วงนี้นิ่งๆก่อน เออเพราะตอนนี้ไม่มีใครมาติดต่อใช่ไหมล่ะแล้วดวงคัตเติ้ลตอนนี้มันนิ่งๆด้วย
ใจ มิ่งขวัญดวงใจ ชาวไทยทั้งพ้อ
เออเข้าใจว่าคัตเติ้ลมันอยากขาย
ง
แต่ว่าดวงของเติ้ลมันยังนิ่งอยู่ มันไม่ได้เป็นดวงที่ว่ามันจะได้เงินได้ทองแบบเนี้ยใช่ปะล่ะเออแต่ถ้าจะขายจริงมันก็ต้องใช้สติ
เป็นที่ลือขานแดน
ขายอยู่ นะ
ไกล
ก็เลยดวงตอนนี้มันยังไม่มีอะไร
ไอ้นี่เขา
ติดขัดหลายอย่าง
ใจ
เอาไอ้บทสวดมาให้หนูดูเขาบอกใช่นี่พอหนูบอก
ลงเกล้าเผ่าไทย บ
อามันหนูแนะนำมันว่าพุทโธธัมโมสังโฆ
น
ง่ายดีแล้วก็บ่อยๆไม่ต้องจำพุทโธธัมโมสังโฆ
เหนือดวงใจ
ขนาดอิติปิโสแล้วให้ท่องยาวบางทีมันยังจำไม่ได้เลย
ชาวไทยรักดี
มันยังวนไปวนมาใช่ไหม
ใช่ค่ะอา
แค่เขาพุทโธธัมโมสังโฆทั้งวันก็โอเคแล้ว
ทับทิม
ไม่พุทโธธัมโมเลยอาพระนี่พระเล็กนะไม่ใช่พระใหญ่
อืม
เริ่มอาการอีกแล้วเมื่อวานนี้
ชาวไทยแขนห
เขาก็โทรมาสั่งเพิ่มกันหนูบอกบอยลุกมาร้อยดิลุกมาร้อยเดี๋ยวกูจะกดให้เขาร้อยหมดแล้วพวกมึงไม่ต้องกินเลยนะหนูเลยว่าอย่างเงี้ยหนูว่าทำไมมึงจะนั่งของมึงยิ่งนะใช่ไหมมึงจะไปทำกันเลยใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวกูร้อยของกูเองแหละมันบอกแล้วมันไปช่วยหนูนะอาพอร้อยของมันเสร็จปุ๊บมันเข้าห้องนอนเลยแล้วหนูก็เลยเออหนูก็เลยเพราะว่าอา
ได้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 มันแกล้งพาหนูสอบได้อนุสาวรีย์ยุ่งเลยนะ เราบางครั้งก็ต้องอาศัยเขา
ใช่ค่ะหนูก็เลยปล่อยมัน
ใช่ไหมพา
ยังไม่ร้องก็หาย
พาก็เหมือนกันนะบางครั้งเราต้องอาศัยเขาเติ้ลนะเราต้องนิ่ง
เป็นความว่า ท่านเลยไปจอดในสลัม ไปช่วยเหลือบ้านผม
เออ
แล้วจากนั้นน่ะ อีกกี่ปีมาเนี่ยผม
เออ
ไม่มีโอกาสได้ทดแทนพระคุณท่าน
กำดีพ่อ
ผมขอใช้เวทีเนี้ย
เออ
คิดได้แล้วอ่ะมันคิดได้แล้ว
ใช้เวทีเนี้ยมาตอบแทนพระคุณท่านแต่ว่า
จ้า จ้า
ผมจะนำรูปนี้ไปถวายท่านที่โรงพยาบาลศิริราชครับผม
จ้า พี่นางน้อย
คิดได้แล้วอ่ะมันคิดได้แล้ว
คิดได้แล้วใช่ไหม
อาไม่จำไว้ไหมอ่ะ
เออเห็นโตอายัง
เรามาฟังคำตัดสิน
โชว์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  ส่งไงวะ
นี่ตรงกล้องอยู่ตรงเนี้ยอ่ะกล้องอ่ะ
เอาอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋ออยู่กับตัวเราเดี๋ยวนะพา เห็นยัง
รายการที่ทุกคนรอคอยกลับมาแล้ว
พาเห็นโตยังเนี่ย สวัสดีค่ะ
ก็เนี่ยมันจะไอ้นี่
ความสะดวกสบายจากเฮลิคอปเตอร์รุ่น
อะไรนะลูก
EC 135จากบริษัท Advanced Aviation
ซาบาท
ทุกคนเล่นดนตรีคมมากมือกลอง
330
คือดูเป็นมืออาชีพชอบครับ
เนี่ยไม่แพง นะ ไม่แพงไม่แพง